สวัสดีค่ะ ถึงห้องแล้วนะคะ อยู่ตุรกีนะคะ คืนที่ 3 วันนี้พักที่ โรงแรม Double Tree by Hilton นะคะ เป็นโรงแรมของเครือ Hilton วันนี้ถึงโรงแรมเร็วนิดนึงนะคะ เก๋ก็ไม่ลืมเลยนะคะ ที่จะทาน ไฟโบติกนะคะ ก่อนนอนนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่นอนค่ะ ทานก่อน ใครที่มีปัญหานะคะ เวลาไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดหรือไปพักที่อื่นนะคะ มีปัญหาเรื่อง การขับถ่ายนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะ รสชาติดีนะคะ ช่วยให้ลำไส้ดีผิวพรรณดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดกระเป๋าไปทุกๆที่นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะของลำไส้ที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ